ผมวันนี้เราก็จะมาทดลอง ใส่เบ็ดนะครับ บริเวณข้าง สำนักงานที่เราทำงานครับ หลังจากเลิกงานนะครับ โดยใช้เหยื่อ เหยื่อปลาหมึกแห้ง ลองใช้ประมาณสองตัว ตัดเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ เราไปดูวิธีการใส่กันครับ ที่ก็ เป็นคลองน้ำเล็กๆครับไม่ทราบว่าจะมีปลาช่อนไหม ถ้ามีปลาช่อนนี่ เหยื่อปลาหมึกปลาช่อนชอบครับ นี่เหมาะตรงนี้เลยครับ ฝนก็กำลังจะตก เราจะลงใส่ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปใส่ ทดลองใส่เหยื่อกัน ว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ไหมครับปลา นี่ครับข้างสำนักงานเราเนี่ยนะครับ เรามาดู มาดูวิธีการใส่เหยื่อนะครับผมจะพับ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ เบ็ดเกี่ยวเข้าไป วิธีการเกี่ยวครับ วิธีการเกี่ยวก็ แทงให้ทะลุเลยครับหลังจากที่เราพับแล้ว กล้องก็ไปโฟกัสครับ นี่ครับ แทงให้ทะลุ โฟกัสนะครับ นี่ครับแบบนี้ หลังจากที่เราแทงทะลุให้เรา ขี้เบ็ดออก มันก็จะมีสภาพ เป็นประมาณนี้ครับเพราะว่าเวลาเรา จุ่มเข้าไปในน้ำแล้ว ปลาหมึกนี้จะพองนะครับแล้วก็มีกลิ่นแรง นี่ครับ ไม่โฟกัสเดี๋ยวก่อน นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราเกี่ยวแล้ว เราทดลองไปใส่กันครับผม ตรงนี้แหละครับผมสถานที่ ใส่เบ็ดของเราคืนนี้ จะใส่สักสี่ห้าหลัง เหยื่อพร้อมแล้วผมมีเบ็ดอยู่ประมาณสิบสองหลังครับ เดี๋ยวคืนนี้เราอาจจะมาดู ช่วงทุ่มสองทุ่ม ถ้าฝนตกก็มาดูตอนเช้าเลยครับ ดูสภาพฝน ตรงไหนลงได้ก็ ชันครับ จะมีความชัน โอ้ย รองเท้าจะหลุด นี่เลย ไม่รู้ว่าเสียบแน่นหรือเปล่าครับ โอ้ ไปเสียบอีกอันครับ ได้หนึ่งหนึ่งหลังแล้ว เนื่องจากว่า มีความชันหาทางลงไม่ค่อยได้แล้วก็เอาลกครับ อาจจะใส่ได้ไม่กี่หลัง หญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด หาทางลงยาก บรรยากาศ ตอนเย็นๆครับ นึกถึงสมัยเราเป็นเด็ก ที่เราชอบใส่เบ็ด ตรงนี้ลงได้ไหมครับ อืม ลงเท่าที่ได้ นี่ครับ ดีที่คันเบ็ดยาวเป็น เลือกแบบเอายาวๆ เสียบเข้าไป สองหลัง โอ้ โอ้ จะลื่นล้ม โทรศัพท์จะตกครับ สรุปแล้วเราใส่ได้แค่สามหลังครับก็เป็นการทดสอบดูเนื่องจากว่าหนึ่ง ที่ลงลำบากแล้วก็รกแล้วก็ลื่นกลัวตกครับ เป็นการทดสอบดูว่าเราจะได้ปลาไหมครับแค่ เบ็ดสามหลัง ไปติดตามชมกันครับ